ยังยังเข้าไม่ได้
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมในรายการชาวนาสตูดิโอนะครับจะอ่าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่โทษครับ โอเคพบกับผมในชาวนาสตูดิโอนะครับวันนี้ก็อยู่ผม OatCraft นะครับ แล้วก็อยู่กับฟิลไพบูลย์ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็บาร์สคราฟนะครับ นั่นบาร์สนั่นเอง แล้วก็เจมแบ็กสตาร์หัวควยอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft Pixelmon กันนะ
สวัสดี
mod Pixelmon อ้าวจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันไปนะครับผม อ่า ก่อนอื่นเราก็ต้องพอเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องเลือก Pokémon ใช่ไหมคุณเจมส์ คุณเจมส์หัวมวย
ใช่ครับผม
อุดไม่กูถามเจมส์นะครับเนี่ยไม่ได้ถามมึงเลยนะ
<laughs>
<laughs> โอเคใครใครจะเล่นธาตุอะไรครับผม
ครับเลือกเลย
ผมเล่นธาตุพืชแล้ว
เป็นธาตุไฟ
ธาตุไฟเหรอ่ะ แล้วกูเล่นธาตุอะไรวะเนี่ย ธาตุน้ำแล้วกันเนาะ
เล่นธาตุอะไร
ธาตุน้ำขาว
ขอเล่นธาตุไฟแล้วกัน
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นธาตุ อ่า ธาตุ ธาตุขาว <laughs> ธาตุน้ำแล้วกันนะ โอเค มาละ อืม คุณบาสครับ
โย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  ดึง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 
อยู่ไหนกันครับเนี่ย
ตุกลุงเกย
ดึงดึงดึง
อยู่ไหนกันวะ
ไหนกันครับ
อยู่สปอนอยู่สปอนอยู่ใกล้ๆไอไอไอหัวเจมเนี่ย
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว มามามา
ไอบูล
บาสบาสตามมาบาส
ฆ่ากันผิดกฎหมายไหมครับ
เฮ้ยเจมเจมเจม
อะ
เจม
โอเคครับผมก็เจอกันเรียบร้อยละ
นี่นี่ มามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เฮ้ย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 
ก่อนอื่นนะครับคุณเจมส์ครับไกด์ไกด์นำ
เฮ้ย
ครับ
ทัวร์เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยโอ้โหตัวเนี้ยเนี่ยที่กูบอก
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยจ่อ
เท่เท่เท่
จ้า
เฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อ
จะบวกเหรอ เวลสามแปดเลยนะ
บวกเลย
อย่าไปบวกมาเลย ไม่ไหว เดี๋ยวตาย
ตุ๋ยอยู่
ตอนนี้เราต้องไปหาที่อยู่นะครับ แล้วก็หา Pokémon Center นะครับผมตอนนี้ ใช่ไหมคุณเจมส์ต้องหา Pokémon Center เป็นที่อยู่ของเราใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่มีนี่เราเปิร์มันตาย
ตายแล้วเว้ย
เดียวเลย
โอเคครับไปพวกคุณคุณบาสครับไปครับ
เฮ้ย ตายละ ใครก็ได้ช่วยด้วย Pokémon ตาย
เราไปหา
ไปครับ
เชื่อมด้วยครับผมจมน้ำ
Pokémon เซ็นเตอร์ก่อน
Pokémon ตาย อ๋อ
เอาบาสบาส
<laughs>
เอาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ไอ้ส้นตีนเป็นเหี้ยอะไร โอเคครับ ไปหา Pokémon Center ก่อนนะครับผม
ข้างหน้าไง
อันนี้
เอออยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ย
เอ้ยเจอตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
กระโดดยองแยง
เอนเดอร์แมน
เอนเดอร์แมนทุยเหี้ยไม่มีมอสเปล่าอุ้ยว่าสี่สิบนะครับ
ไหน
โกดักนะครับ เอ้ยโกดักนี่มันใช่ที่มันฮิตตอน
โกดักดังสอง
Facebook ตอนนั้นปะวะ เป็ดโกดักอะที่ตั้งกันเต็มเฟซ
เออใช่ใช่ใช่
เคอรี่ดัก
เออเต็ม
เคอรี่ทุยเหี้ยได้มันกะหรี่เป็ดเป็ดกะหรี่
ไอ้นั่นมันโดนันดัก
โอเคครับเราไปหา
ไอ้เหี้ย
Pokémon Center ก่อนตอนนี้ มัวแต่เล่น
เห็นไหมเล่นเล่นเล่นมุกกันเยอะ
อ่า
เล่นเยอะไปแล้ว
รู้สึกว่าจะอยู
คิดมุกไม่ออก
่ ทางซ้าย
อ่าเดี๋ยวอ๋อนี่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  Pokémon Center อยู่ตรงนี้
ไหน Pokémon Center ไหนไหน
ตามมาตามมาอยู่ไหนกันวะ
ไหนเซ็นทรัลเวิลด์
นี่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 ตามมานี่มานี่
ปึ๊ดปลดรถดาไปอย่างรถอื้อหือ
อุ้ยใครวาวะ
มันเอาของมาจากไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ข้าบิงเอง
เอ้า
เก็บเอาข้าง
ขวา
โดนท้าทั้งนั้น
ถนน
ไม่สู้ครับไม่อุ้ยจะตายแล้วอย่าอย่าผมไม่สู้เอื้อตายเลย
โอ้โหตายแล้วเมื่อกี้ตายแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นไร
นี่ไอ้เหี้ย
โปเกมอนเซ็นเตอร์
โอเคเราเจอโปเกมอนเซ็นเตอร์พอดีครับผม ไป
ตอนนี้ข้าข้าพเจ้าก็แหลกนะฮะ
เอาไงเอ่ย
เดี๋ยวขอชุบชีวิต pokemon แป๊บตาย
เอ้ยอยู่อยู่ตรงนี้แหละพี่เป็นจุดรวมเลย
โอเคตอนนี้ก็เป็นเอาตรงนี้เป็นบ้านไปก่อนแล้วกันนะครับตรงโปเกมอนเซ็นเตอร์
การชั่วคราวครับ
แล้วเราก็จะไปหาพวกเอ่อพืช ผลเอาไว้ทำโปเกบอล
โปเกมอน
กันนะครับผม
ออก
โปบอลโปบอล
โอเคตอนนี้เครื่องหาเหวอะไรก็โอเคเยอะเต็มไปหมด นะครับ
อธิบายก่อนเครื่องนี้นะครับ
นะครับเครื่องนี้นะครับเอาไว้สำหรับแลกเปลี่ยน pokemon นะครับผม
กับ
นะ
เฮ้ยทุกคน
แลกเปลี่ยนโปเกมอนกับผู้เล่น
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ใช่ครับอะไรอ่ะ
ดูนี่ นี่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 
ไอ้นี่มันไปเอาของมา
อ่า
นี่นี่
จากไหนวะรู้สึกจะเยอะเหลือเกิน
เก็บข้าง
แดง
<laughs>
ถนนเก็บข้างถนนเอา
เฮ้ย
เส้นเหรอเส้นเหรอเส้นแอด
ของดี
นี่เหรอ
มินเหรอ
อ่าก็คลิกขวาเข้าไป
ไม่เมื่อกี้
<laughs> คลิกขวานะครับผมคลิกขวาด้วยกันนะครับแล้วก็
แล้วก็คลิกที่ pokemon นะครับ
ครับใช่คลิกที่ pokemon
กด Ready ทางขวา
กด ready แล้วก็ถึงจะแลกกันนะครับแล้วเราจะแลกกันทำตัวอะไรครับไม่ต้องครับ
ครับ <laughs> อันนั้นเลยสิครับ
อ่าอันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับคุณเจมานี่
ถ้าจะแลกอย่างนี้
เอลเดอร์
มอนไอ พีซี
พี ซีเป็นเป็นเหมือนกับว่า
เออ เก็บ pokemon ของเรา
คอมพิวเตอร์ที่เอาไว้เปลี่ยนร่าง pokemon หรือเก็บเก็บ pokemon ใช่ไหม
เก็บ pokemon อย่างเดียวครับ
อ้าวอ๋อเก็บ pokemon นะครับอันนี้ ซึ่งมีหลายบล็อกด้วยกันนะครับมี
ครับผม
pokemon ร้อยตัวมันก็เก็บไปเถอะครับ <laughs> ส่วนอันนี้นะครับเป็นที่เพิ่มพลังให้กับ
เรื่อง
pokemon นะครับ
ต่าง pokemon
ใช่
เพิ่ม
เพิ่มพลังหรือชุบชีวิต pokemon นะครับผม
มีเพิ่มขนาดโปเกมอนไหม
เพิ่ม
เราจะมาอธิบายการเอ่อ
แล้วนี่อะไรเนี่ยครับ
เอา pokemon ออกมานะครับนั่นวิธีการเอาออกมานะครับก็กดตัว R นะครับ เป็นการเรียก pokemon ออกมานะครับแล้วกดตัว R อีกรอบหนึ่งเพื่อเรียกกลับนะครับผม
เฮ้ยจะไฟกันเนาะ
เอ้า เฮ้ย
<laughs>
กูตัวใหญ่กว่าเว้ย
ตัวใหญ่ยังไงก็ไม่กลัวเว้ย
เอ้า
ทัดพืชสู้
ไปเถอะครับตอนนี้เราก็ต้องไปหาเอ่อพวก ไอ
ไฟไหม
ตอนนี้เราต้องไปตีพวกตัวเวลน้อยๆเพื่อเก็บเวล pokemon ของเรานะครับแล้วหา
เป็นเองจะเพิ่มเลือดเปล่าวะลองดูหน่อย
หาของเอ้ยเอ้ยผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ะเจอแต่ตัว
เฮ้ย
ไหน
save
โหด
ครับ
ไปนี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
อ๋อผมเจอตัวเวลสิบหกนะ
โอเก
โหมันแบบ
มอน
ถ้าเล่นแบบ pokemon นะครับเป็นอะไรที่เอ้ยเฮียเวลยี่สิบสามมันมาท้ากูอะเฮ้ยชิบหายแล้วกูโดนอีกแล้วเนี่ย
อ้าวตายแล้วครับ
pokemon กูตายหายอ่ะ
เออไม่ทราบว่าตู้อยู่กับใครเนี่ย
<laughs>
ตู้อะไร
สู้กับพี่บาสไง
โอ้พี่บาส ใครจะตายใครจะตาย
ไม่เป็นไร
เออกูตายดิเฮีย เฮ้ยยี่สิบสามแล้วเว้ยกูเวลห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แอมบวกกันเองอยู่
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมต้องเบาเสียงเพลงท่าหน่อยละรู้สึกว่าจะดังเกิน
ตอนนี้นะฮะ ฝ่ายพี่บาสกำลังเป็นฝ่ายเอ่อแพ้นะฮะ
โกยแล้ว
<laughs> รู้สึกว่าจะตีแรงมาก
เอ๊ะต้องเจอไอ้นี่ คุยโก้คุยโก้
พืชมาก็แพ้ เพราะเราเป็นธาตุไฟ
โอเคครับเราจะเดินไปออกไปตามหาพวกเออเดี๋ยวผมขอ
เอา
save จุดไอ้นี่ไว้ก่อนนะ
อ่าผม save ไว้แล้วนะ
ไปกำลัง
กดตัว
เดี๋ยวรอ
โปเกมอนเซ็นเตอร์
C แล้วก็
เดี๋ยวรอฮิว Pokémon กันก่อน
ใครจะตายก่อนกันโอ้ยพี่บาสแน่นอนนั่นไงใครนะ
โปเก มอน
เย้ level up แล้ว
อ้าว แค่
โอเค save ไว้เรียบร้อยละบายเราไปหาพวก Pokémon กันนะครับผมเพื่อ
แป๊บหนึ่ง
เก็บเลเวลกัน นะฮะ
แล้วก็หาอาหารมาด้วยแล้วกันไป
ใช่ต้องหาอาหารด้วยครับผม
ทำไมมันเรียก Pokémon ออกมาไม่ได้
ก็ Pokémon มึงตายหรือเปล่า
ไม่ตก
ใช่
ก็จะไปคลิกขวาที่นี่ดิเออแล้วมันก็จะชุบ อ่า
แล้วคลิกซ้ายอ่ะ
ก็บวกกับผมจะ
คลิกคลิกซ้ายก็แล้วเรื่องของมึงครับ
เหลือแล้วครับ
<laughs> ช่างมันเถอะอย่าไปสนใจมันไอ้นี่มันว่า โอ้เราเจอ Pokémon เต็มเลยว่ะตอนโอ้ย
อู้รู้สึกว่า
โกด แย่แย่แย่แบบนี้ไม่ไหวนะครับระวังโดนมัน
เวลเยอะทั้งนั้นเลย
อู้อู้
ท้าดวลนะครับผม
เจอแบบนี้นะครับ
เออ
บอกให้หนีอย่างเดียว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เลือดน้อยว่ะไอ้นี่เลือดน้อยว่ะเวลเก้าอ่ะมันตีกันเองอยู่
เออ เออ
มันตายแล้ว
ตายแล้วเว้ย
เออ
เพิ่มแล้ว
เออ
โอเคเราต้องไปหาเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ยพี่โอ๊ต
เฮ้ยเฮ้ยเวลหกเจอไอ้นี่เวลหกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บ
โอ้ยใครก็ได้ช่วยดูผมที
วิธีการเก็บพืชไอ้ผลไอ้ต้นนี้นะครับก็ต้องคลิกขวานะครับมันจะมีไอ้จุดๆอยู่ข้างบนต้นนะครับผม
แหมไฟไปเลย
แล้วเราก็จะสามารถเก็บตัวไอ้นี่ได้นะครับแล้วก็เราจะสามารถทำโปเกบอลได้นะครับเก็บอันนี้ไป
โปเกบอลก็มีหลายชนิดนะครับ
ใช่ครับโปเกบอลมีหลายชนิดชนิดชนิดปิดปิดปิดอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะมีหลายชนิดนะครับผม
ขมิบ
เอ้ยผม
ใครก็ได้ช่วยช่วยมาต่อยอดผมที
โอ้โหทำไมตัวเล็กแค่นี้มันเวลอ๋อนี่เวลห้า โอเคเราได้เวลาไฟแล้วครับเวลห้าเท่ากันโอ้โหกูโดนมันตบแรงมากเลยเฮ้ยจะตายแล้ว
ตายตาย
อุ้ยตายตายตาย
อู้ย
โอ้
เฮ้ยไม่มียาโอ้โหจะใช้ยงใช้ยาอะไรล่ะยาเยอะไม่มี
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยผมตายแล้วเว้ย
ขี้ยาเนี่ย
ฝากด้วยฝากด้วย
เจ็ดเคเลือดเต็ม
เอ้ยอุ้ยผมไม่ตายว่ะจะตายแล้ว
เฮ้ย โดดแล้วเดียว
เอ้ยตายโอ้โห แย่เลย
นี่แหละต้องดูต้องดูฝีมือดีนี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผมไปชุบชีวิต Pokémon ผมแป๊บนึง
มันตีแรงมากเลย
ใช่ตีแรงมาก อาหารเนี่ยอันนี้ผมตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องอาหารมากเลยครับ
แต่มันจะ เออผมก็มีแล้วครับ
<laughs> เราจะหาอาหารจากไหนครับเนี่ย
เอ เวลเจ็ดแล้ว
เราจะหาอาหารจากไหนครับเนี่ยช่วยอธิบายทีครับ
เจอลูกบอลกลมๆ
เฮ้ยลูกบอลกลมๆมาแหละที่ผมเจอ
ลูกบอลกลมๆเอ้ยตรงนี้มีโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกอันหนึ่งว่ะ
คลิกขวาคลิกขวา
ใช่ครับ ผมเห็นแล้วครับ
อยู่ใกล้ๆกัน ผมว่าว่าทำไม
ไหนไหน
ก็ดีนะครับ
ทำไมไม่มีจุดโอเคตรงนี้ก็มีโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งโปเกมอนเซ็นเตอร์นั้นสำคัญกับเรามากนะครับซึ่งถ้ามันถ้า
ซ้าย
เจอโปเก
มันไม่มีมันเนี่ย
เอ่อไม่ทราบว่าคนโอ๊ตอยู่ไหนครับ
มอนตีกันเอง
อันนี้ผมกลับมาโปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันสามคนเนี่ย
อุ๊ย
ไม่รู้จะไปไหนกันละ
ไป
ไหนวะ
อวดผีกัน
ผมไม่เห็นพวกคุณเลยเนี่ย
ทำไมมันไอ้นี่ยังวะแหลกแหลก
คือตอนนี้พวกคุณอยู่ไหนกันนะ
อยู่บนภูเขา
อยู่บนภูเขาหิมะ
ตรงน้ำแข็งปะ
มะอันเล็กๆอ่ะฮะ
ตรงน้ำแข็งที่ไปตีที่พี่ตายตรงนั้นปะโอเคเดี๋ยวไป
yes อีกที่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเจอ
H
Pokémon อะไรวะเนี่ย ยี่สิบเจ็ดไฮ hyper ไฮอะไรเนี่ย hyper ผมไม่มีอาหารสำหรับวิ่งแล้วตอนนี้อาหารหมด
ผมได้
ก็ไม่มีอะครับ
ได้อะไรมาก็ไม่รู้สีชมพู
เอาไงดีอาหาร
ไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
เว้จะอื้อหือ
เอ้ยผมเจอไอ้นี่ละพืชผล
อ่าลิเก็บมาไว้ก็ดีครับ
เฮ้ยผมลืมปรับให้ตายของไม่ตกว่ะเฮ้ยโทษ
เกมรูนดิพี่
อ้าว
ผมได้ขนมสายไหม
เออ game rule ได้ปะวะ
มา
เอ็มรู้ได้นะ
ได้ได้
โอเค game rule ได้
อีวีเวนทูรี่
คลิปอะไร
game rule แล้วก็ rule name เอ่อ keep inventory
เออผมเดินไม่วิ่งได้แล้วนะครับ
ผมก็วิ่งไม่ได้แล้วนะครับ
โอ้ยมันต้องเป็น on ใช่ไหมเอ้ยมันต้องเป็นอะไร
เวลา อ๋อเอ้ยทู
for เอ้ย to ใช่ไหม
True
to จะของไม่ตกอ่ะ
ทู
เอ้าทำไมปรับไม่ได้
ตกนะ
อ้าวปรับไม่ได้ครับผม
ไม่สู้กับมึงหรอกไอ้แซ่
เปอร์มอนครั้ง เริ่มแรกมาก็สู้กับไอ้ปากกาโฮก
เฮ้ยผมปรับไอ้นี่ไม่ได้วะ
อะไรปากกะโฮ
ผมเอ้ยอ้าวผมไปกดปลูกเหรอวะนั่นไงไอ้ห่ากดปลูก
พี่บาส เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แย่แล้วไปกดปลูกเฉยเลย
พี่บาสพี่บาสมา
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ยหาไม่เจอเลยเนี่ย
มามา
ตอนนี้ผมอยู่
อยู่ที่บ้าน
อยู่
ตรง
กันหมดแล้วนะครับ
แคมป์
Pokémon เซ็นเตอร์
battle battle battle
โอเค
ผมอยู่ Pokémon เซ็นเตอร์ที่เราอยู่กันตอนแรก
ดูดิว่าของใครจะ
เนี่ยครับ เราก็อยู่กันหน้าบ้าน
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปหา
โหดมากเลยนะครับ
<laughs> ตีกันยังอะตีไก่ชนเลย
แล้วตอนนี้เราต้องหาหาหาอาหารจากไหนนะเนี่ย
อาหารอย่างเดียวนะครับ
ตอนนี้เราติดที่อาหารอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นเราไม่มีปัญหานะครับ
พี่บาสไม่ได้ตีเลย เฮ้ยพี่พี่บาสตีแรงว่ะเฮ้ย เฮ้ยพี่บาสตีแรงว่ะ
ก็เขาเป็นไฟนี่ครับ คุณเป็นพืช
เออพืชมันก็แพ้ดิ
แฮ่ ชนะเบย
ไอ้บ้า
ก็ใช่สิครับ นี่เราจะ
เออผมได้ไอ้นี่มา
เฮ้ยผม
ปลูก
สองอัน
ปลูกนี่เลยครับพี่โอ๊ต
ขอ เคลียร์พื้นที่แป๊บขอเคลียร์พื้นที่ปลูกปลูกไอ้ต้น
แบบนี้ผมก็ได้ นี่อันนี้
ปลูกไอ้ต้นนี้ก่อน
ชนะเว้ยผมชนะ
โอเคออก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 จะปลูก
ผมได้สีชมพูมา เอาไปเถอะ
ปลูกไอ้ต้นนี้เอามึงไม่ปลูกเหรอครับ
เรียงเป็นสีหน่อยดีกว่านะ
ปลูกไม่เป็น
เรียงเป็นสีพี่โอ๊ต
โอเคเรียบร้อยฮะ
เออไม่ปลูก
เปล่าเปล่า
มาเริ่มสร้างบ้านแล้ว
โอเคตอนนี้เรา
เจ๊เจ๊แพ็คของผมมันเป็นสีม่วงอะมองไม่เห็นอะไรเลย
เหรอ
ผมอาหารเหลือแค่หนึ่งแล้วครับ
อืม
<laughs> เหมือนกันว่ะ แล้วก็คลิปนี้ยังไงก็ผมก็ขออนุญาตเสกอาหารมาก่อนแล้วกันนะครับซึ่งมันไม่มีพวกหมูวัวให้ผมหาเลยเนี่ยตอนเนี้ย
คือเลข
เส้น จี เอ็ม เหรอ
ซึ่งมันปรับให้เป็นอาหารไม่ลดยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน game rule ใช่ปะ game rule มันใช้ได้ปะวะอาหารไม่ลด
ออปชั่นแล้วก็
ไม่ใช่หรอกตอนนี้กูยังไอ้นี่ไม่ได้เลย
Difficulty
game rule กูยังปรับไอ้นี่ไม่ได้เลยเนี่ย Keep Inventory เนี่ย เกมรู
มี โอพี แล้วยัง
เออ นั่นดิ ไม่มี โอ พี
<laughs>
ก็ว่าทำไมปรับไม่ได้วะ
ตัด ตัดยัง
แป๊บหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อย
ตัดไม้ได้ไหม
นี่นี่ นี่เป็นบ้านเลยใช่ไหม
ไม่ได้ว่ะ
เอาชั่วคราวก่อนดีกว่าไหม
นี่เป็นแคมป์
อ๋อ
อันนี้เป็นบ้านชั่วคราวก่อนแล้วกัน ไม่ ไม่นี่มาก เดี๋ยวเราค่อยไปสร้าง เอ้ย มันปรับไม่ได้ว่ะเฮ้ย เกมรู
อ้าว เขียนถูกหรือเปล่า
เกมเกมรูแล้วก็รูเนม เกมรู
ไม่ไม่ต้องมีรูนเนมนะ
เอ้ย
Keep inventory ไง inventory
Keep inventory
พิมพ์คีปแล้วก็กดแท็บไปเลยก็ได้นะ
ไม่ไม่ได้วะ อะไรนะ
พิมพ์แล้วกดแท็บไปเลยได้ปะ
เดี๋ยวนะ Keep ไม่ได้วะ กดแท็บไม่ได้
เล่นไปก่อนละกันพยายามอย่าตาย
เออ ก็มันไม่น่าตายแล้ว นอกจากจะตกเขาตกอะไร
นอกจากเราจะโง่กันเอง
<laughs> นั่นดิ อ่า มัน อันนี้มันจริงๆมันต้องเป็น
อันนี้ความยากระดับไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้ปรับ น่าจะเป็นธรรมดา
ต้องปรับเป็นหนึ่งนะถึงจะไอเนี่ยไม่หิวอะ
ต้องปรับอะไรอ่ะ
เข้าอะไรเชื่อปะความยากอะไร
แป๊บแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
หาไม้ก่อนละ
เออ ทำอะไรไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่ลองหาปรับสักแป๊บหนึ่ง ครับ ก็ตอนนี้ขออนุญาตหาพวกปรับพวกอาหงอาหารอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ใช่ไอ้นี่ป่ะอาหารอ่ะ ใช่ เอ่อ difficulty ป่ะ
น่าจะใช่นะเพราะ
ใช่
มันเกี่ยวกันด้วย
difficulty มันเป็นหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ปรับให้เป็นเพชรฟู
แล้วจะปรับให้ของไม่ตกยังไงล่ะเนี่ย เกมรูไม่ได้นะ
เฮ้ยเริ่มโตแล้ว
ตัวเล็กตัวใหญ่ถูกหรือเปล่าพี่
ถูกดิ แป๊บ
มันโตแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยโตแล้ว
รอให้มันโตกว่านี้
โตกว่านี้ก็จะเป็นผลนะครับ แล้วก็คลิกขวาเก็บเอานะครับผม
จะเอา
อ่าตอนนี้เราช่วยกันหาไม้สักหน่อยก็ดีนะครับ
เออ ช่วยกันหาไม้ไป
เฮ้ยนี่เจอเจออีกอันหนึ่งละ Pokemon ตีแป๊บ
Game rule game rule
เกมรูคีปอินเวนทอรี่
ทำไมไม่ติดเนี่ย
เดินสำรวจก่อนละกันนะรอบๆเกาะ
Game rule correct <coughs> เหมือนไม่มี
ใครวะจ็อกเกอร์
game rule นะ แต่ว่าทำไม แย่จัง ปรับเกมรูไม่ได้นะครับผม มันก็ช่างมันไปก่อนนะครับ อาหารก็
เอ้ย สู้กันตายนะ
อาหารก็ต้องปลูกหาอะไร หาอะไร หาอะไรมาแทนก่อนแล้วกัน ตัดหญ้าปลูกข้าวทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ
เนื้อคนสดๆ
ไอ้พวก
เออตัดหญ้า <laughs> ลืมนึกเลย
ตัดหญ้าแล้วปลูกข้าวทำไอ้ ไอ้พวกขนมปงขนมปังกินไปก่อน
แล้วคุณไพบูลย์ทำอะไรเนี่ย
ตัดหญ้า
อะไร ไม่มีอะไร Pokémon ตายไปแล้ว
เราต้องสู้กันกับไอ้ตัวนี้
หินก็ไม่มีทำอะไร
ไม่รู้สู้ตัวเวลสิบเอ็ด
อุ้ย
ไม่ได้เลย
อ้าวโตแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ไม่รู้กูเมา
ไม่เมาแล้วตอนนี้จะตายแล้วนะครับ
ตายแล้วครับไม่ต้องไม่ต้องเออไม่ตายนะตายแล้ว
ไปสู้กับตัวอะไรครับผม
ไม่ใช่ Pokémon นะครับคน
ผมอยากลองสู้กับไอ้ตัวนี้ดูหน่อย
ตัวอะไร
จะชนะไหมเนี่ย
สู้ไปเลย
โอ้โห มันตีผมทีครึ่งหลอดเลยวะ
เฮ้ยพี่บาสมาสู้กันต่อ
เออตายเลยวะ สู้ไม่ได้
สู้กันต่อสู้กันต่อ
คือตัวผมนี่มันทำสู้อะไรใครเขาไม่ได้
เออ
โอ้ยอาหารหมด
มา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 
โอ้ my god อาหารหมดครับ
อาหารหมดแล้วครับ
อุ้ยได้สู้กับพี่บาส
<laughs> อุ้ยอุ้ย
อาหารหมดแล้วเว้ย
อ้าว
พี่บาสได้เจอ skill ใหม่
อาหารหมดแล้วเว้ย ทำไงดี
คือ
อาหารหมดแล้วครับทำไงดี
อาหารหมดตั้งนานแล้วครับ
งั้นก็ต้องเสกเสกอาหาร
แล้วเมื่อไหร่
ขออนุญาตนะครับ
มาก่อนแล้วกัน เสกอาหารมาก่อนแล้วกัน
ทำไม
ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วเมื่อไหร่ตีนะ
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ไม่งั้นพวกเราอยู่กันไม่ได้
ไม่เอาจี เอ็ม กิฟต์ดีกว่า อาหารมันหกสิบสี่ป่ะ
คลิปก็พอ หกสิบสี่
มันเขียนว่าอย่างนี้
เฮ้ย อันนี้มันประตูไอ้ห่า หกสิบสี่ อาหารมันอะไรวะ
เอ้า
พอก
เอ่อ ไอเนี่ย
ลาวบีฟ
นั่นแหละ ไอพวกเนื้อวงเนื้อวัวอะไร
เดี๋ยวดูก่อน
ใช่เหรอเรา
สามสองศูนย์ เนื้อหมูพอ
อ๋อได้แล้ว โอเค ขออนุญาตนะครับผม <laughs> ไม่มีอาหารกินเลย
แล้วพวกคุณยืนทำอะไรกันเนี่ยครับ
นั่นสิครับ
ไปไป อ่ะพวกคน
ขอหน่อยครับ
โปเกมอนมันบั๊กแล้ว
อ่ะ
ไม่ไม่แบ่งฐานสี่เหรอครับ
อ้าว
ไม่เป็นไร แบ่งๆกันไปก่อน
กินไม่ได้
อ้าว <laughs> มึงเอาของมันหมด
มันแค่กระตุก
โอเคครับตอนนี้เราก็
มันชักกระตุก
ยังทำอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ เพราะว่า Pokémon เราแบบ <laughs> เวลแบบ โอ้โห
เวลอ่อนอยู่ครับ
กระจอกกะโหลกกะลาปลากระป๋องมากตอนนี้ไม่
ฮัลโหลฮัลโหล
จริงๆเราต้องมาเวลกับไอ้พวกตัว
ไหวจริงๆ ใช่ ตอนนี้มันเราไม่เจอไอ้พวกตัวแบบ
ตัวป่า
น้อยๆเลย พวกเวลหนึ่งเวลสองอะครับ เจอแต่พวกเวลสูงๆ โอ้โห ไม่ไหวจริง
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ไหวจริงๆครับ
เหรอ
เออ ฮัลโหล
เหรอ
อ่านกูโดนเวลสิบสองท้าอีกอะ
อุ้ยตรงเนี้ยเวลดีเลยครับคุณ
สงสงสารกูหน่อยครับ แม่งมาท้ากูอีกละ
ใครก็ได้ช่วยคลิกหน่อย
อุ้ย หายแล้วไงเจอเจอ ตัวเจอเวลสิบเจ็ด
โอ้ย โอ้โห ปลา ปลาหัวด้วย
เนี่ยจริงๆต้องมา
ช่วย
เออ พวกคุณตัดไม้ทำกล่องยัง
เอเวลกับปลา
ทำกล่องยัง ทำกล่องยัง
ใครก็ได้ช่วยเตะหน่อย ติดบั๊กเนี่ย
เตะอะไร
อยากท้าดีนัก
เตะ เตะผมเนี่ยติดบั๊ก
ติด
<laughs> ติดบั๊ก
อ่า
ติดบั๊กนานเย่
อ่าเตะละ
เกี่ยว
เย่ได้
เออ ทำกล่องแล้วใช่ไหมทำกล่องยังอ่ะ
ได้นี้มาสองอัน
เอากล่องมาวางไว้ในบ้านก่อนเพราะว่า
ยังครับ
เดี๋ยวเราเอาไว้เก็บพวกไอ้นี่ ผลผลงผลผลิต
โอ้ยผล
เดี๋ยวผมทำไอ้นี่ให้
ทำอะไรไม่ต้องทำ
เอาบาสเอาไปปลูกก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งเก็บมาก็ได้ เก็บมาแล้วก็เอาไปปลูกปลูกให้มันเยอะๆ
จะอ่าผมอ่าผมก็ทำกล่องคราฟมาให้แล้ว
แล้วกูคราฟทำไมวะเนี่ยกล่อง
ผมรู้สึกว่าผมค้าง
ทำ ทำกล่องสัก
อ่ากัน
เยอะๆหน่อย
สัก
สอง สี่ สี่กล่องก็ได้ ก็สี่กล่อง
ใครก็ได้ช่วยด้วย
สี่กล่องพอละ แล้วก็เดี๋ยว
ปลากำลังทำอยู่คนอื่นไปก่อนครับ
เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปลง หา หา pokemon เวลน้อยๆนะครับ
ทำ
เพื่อท้าดวลกับมัน ไม่งั้นไม่ไหวจริง วาง
เฮ้ยทำไมไม่
เอากล่องวาง
วางตรงนี้ก็ได้เนี่ย หน้า หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ วางขอบๆอ่ะ เนี่ยวางเงี้ย เออ แล้วก็ตรงนี้ เออ แล้วก็ฝั่งนู้น โอเคแค่นี้แหละ
เย้
ก็เดี๋ยวผมขอเก็บพวกไอ้นี่ ดอกมงดอกไม้
เอาไม้ติดตัวไปสักห้าก็กำลังดีนะ
ดิน เออ ขอหน่อย โอเค ไว้เจอ อ่า เดี๋ยวก็ไว้คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีกันหน่อย
ดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ